พี่ตั้มตอนนี้หายดีแล้วเหรอครับ ไม่ดีหรอกคือพูดยังหงุดหงิดตัวเองอยู่เนี่ย ตอนนี้ยังพูดยังรู้สึกว่าติดปากบวนอยู่เนี่ย แต่ว่ายังไงล่ะ เราก็ ทำอย่างอื่นได้ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ร้องเพลงตอนนี้เราจะไม่พิธีกรแต่เราทำไมเรามาบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคุณลูกค้าเราได้ก็คือวิวเจลของเราวันนี้จ้ะ
หล่อมาก
มีคอมเมนต์ว่าช่วยให้ผมยาวเร็วไหมคะ
ช่วยผมยาวโอ้โหคุณพี่นอกจากคุณพี่จะผมยาวเร็วแล้วนะเล็บคุณพี่ก็จะยาวเร็วด้วยสงสัยค่ะถ้ากินแล้วขนตรงอื่นจะขึ้นไหมคะ ฟังนะ อ่ะขนแขนผมปกติไหม เอาอย่างนี้ก่อน ขนแขนผมก็ปกตินะทุกคน คือผมก็เป็นคนมีขนแขนแต่ขนแขนมันก็ไม่ได้งอกเพิ่มขึ้นมา หนวดเนี่ยมันก็ปกติผู้ชายก็ขึ้นปกติผู้ชายอ่ะคิ้ว โอ้โหผมกินมากี่เดือนแล้วว่าป่านนี้คิ้วผมไม่เป็นงี้หรอ <laughs> ไม่ก็คือสารสกัดเนี่ยเขามาดูแลหนังศีรษะและเส้นผมโดยตรง เนาะเขาทำวิจัยเขาทำสูตรมาเขาไม่ได้เอามา ไม่ผมไม่ได้มานั่งขายผลิตภัณฑ์ที่ดูแลขนทั้งร่างกายไม่ใช่ ไม่ได้ผลิตภัณฑ์ดูแลขนทั้งร่างกายไม่ใช่นะไม่งั้นโอ้โหขนหน้าหกถอดมาก็ฟุ่มเลยดิ ไม่ใช่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลหนังศีรษะและเส้นผม เนาะหนังศีรษะและเส้นผมย้ำอย่างนี้นะไม่มีปัญหาเรื่องขนทั้งตัว หนังศีรษะเราอยู่ไหนล่ะ เพื่อนชื่อลาพันเซลครับ อะไรนะเพื่อนชื่อลาพันเซล
เพื่อนเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าใช้มา2เซตแล้วครับดีมากเลยยาวไวมาก
เพื่อนชื่อลาพันเซล
เพื่อนเพื่อนชื่อเราเป็นเซลครับ
คุณคิดดู เคล็ดลับของลาพันเซลคืออะไรบิวเจลนะ ไปพูดเลยพูดกับใครก็ได้ว่ามึงรู้ไหมเพื่อนคุณรู้ไหมจ๊ะเธอว่าทำไมลาพันเซลถึงผมยาวขนาดนี้ เพราะว่าลาพันเซลใช้บิวเจลจ้ะ คือลาพันเซลทั้งสระทั้งนวดทั้ง hair tonic บำรุงบำรุงบำรุงและกินไบโอตินพลัสซิงจากวิวเจลด้วยก็คือที่ลาพันเซลผมยาวเพราะว่าวิวเจลจ้ะ ไม่เชื่อไปถามคุณพี่วันว่างๆได้เลยเพื่อนเขาเป็นลาพันเซลใช่ไหมคุณพี่ ขอบคุณรีวิวนี้ด้วยขอบคุณรีวิวจากพี่วันว่างๆขอบคุณมากรีวิวนี้ดีมากเลย รีวิวนี้โคตรเลิศเลยพี่นี่ผมก็ตกใจเหมือนกันนะว่าคุณลาพันเซลเขาให้เกียรติกับแบรนด์เราขนาดนี้ ขอบคุณคุณลาพันเซลมากเลยครับ คุณ น่ารักมากๆขอบคุณสำหรับรีวิวเมื่อหลังถ่ายรูปกับคู่กับคุณลาพันเซลส่งมาเลยนะ จะเอามาขออนุญาตลงเพจหน่อยอย่างนี้นะ และคุณลาพันเซลวันนี้ไม่ถึงพัน <laughs> วันนี้ไม่ถึงพันนะคุณลาพันเซลคุณจัดไปเลยเนี่ยราคาตรงเนี้ยเนี่ย219นี่ผมชี้นะ219 219อันนี้571ล่าสุดนะครับโปรโมชั่นใน TikTok และอันนี้ครับ690เอ้ยอันนี้650และอันนี้390ไม่ถึงพันนะคุณลาพันเซล ผมมันมีกลิ่นครับ จะลองไปใช้ดูไม่แน่ใจสเปรย์ช่วยเรื่องกลิ่นไหมครับ อ่ะเล่างี้ก่อน นะ ตัวเนี้ยเขาก็มีกลิ่นที่หอมของเขาอยู่แล้วถ้าหัวพี่มีกลิ่น ผมว่ามันก็น่าจะช่วยได้อันนี้คิดว่านะ คิดว่าเพราะว่าเวลาผมฉีดอะ แล้วช่างทำผมใดผมให้ผมเนี่ยผมก็รู้สึกเฮ้ยกลิ่นมันหอมดี กลิ่นมันหอมดีแต่ผมไม่รู้ว่าหัวพี่มีกลิ่นอะไรยังไงไง แต่ถ้าพูดในเรื่องของการบำรุงเส้นผมบำรุงหนังศีรษะอันเนี้ยได้ 100% สุดท้ายก็คุ้ม พี่ได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งผมที่แข็งแรงด้วยจบ571 บาทตอนนี้มาเลย พี่แม่งแฟนคลับและพันเซลสุดๆเลยอ่ะ คือผมอ่ะเอาจริงนะรู้จักลาพันเซลรู้ว่าผมเขาอะยาวแล้วลาพันเซลอะ แต่ผมไม่รู้เรื่องว่าเขาจะต้องไปขี่ม้าขี่กิ้งก่าอะไรอะ ฟังนะพี่ยุคนี้เขามีรถไฟฟ้าแล้วเขาไปถึงขั้นรถไฟฟ้าแล้วหยุดขี่ม้าก่อนพี่ ล่าสุดลาพันเซลขี่ม้าระวังนะครับม้าสะดุดผมลาพันเซลกิ้งตายนะ เพราะลาพันเซลผมยาวไงเพราะผมยาวมันไปม้าสะดุดผมลาพันเซลตกม้าไม่เอาอันตรายแนะนำให้ขึ้นรถดีกว่ามวยผมและขึ้นรถนะปลอดภัยกว่านะลาพันเซลนะ แหม่ใครนะคุณพี่เนี่ยคุณพี่ลาพันเซลนี่เลิศจริงๆเลย เห็นป่ะเห็นบวชไม่กลับป่ะพี่ แต่ตอนนี้มีหมดนะกลับนะครับบวชไม่กลับแล้วหนึ่งยังไงอีกมีอีก ซึ่งก่อนหน้านี้ไว้ทุกคนนี่ทุกสภาพผมทำไว้หมด พี่จะดูแบบไหนอะนี่อยากจะแจ็คสันไงช่วงหนึ่งเห็นไหม อะไรผมตอนขึ้นแรกๆไว้คุณพี่ ทั้งเซ็ต ใช้ทั้งเซ็ตผมใช้ทั้งเซ็ต มันถึงแบบว่าเห็นผลแบบทันใจขนาดนี้แต่ต้องบอกนะคุณพี่อย่าปล่อยให้เส้นผมคุณพี่อ่ะมันรูขุมขนปิดจนเป็นหนังหัวมันนะอันนั้นน่ะจะยากมากจะยากมากแต่ถ้าคุณพี่ยังพอมีรูขุมขนอยู่อ่ะยังไงก็มาผมมั่นใจ ว่ายังไงก็มา เนี่ยแววมันมาตั้งแต่ตอนบวชแล้วเห็นปะพี่เห็นแววผมปะ เนี่ยแววผมอะเห็นปะ <laughs> แววผมอะมันจะไม่กลับตั้งแต่ตอนบวชแล้วเว้ย ตอนนั้นเดือดเนื้อร้อนใจมากเว้ยแบบเอาแล้วกู ทำไงดีทำไงดี จริงคุณพี่ใช้ทั้งเซตนี้ยังไงก็ปังยังไงผมก็ขึ้น ตอนนั้นใช้อ๋อใช่ใช้ทั้งเซต พี่วันเนี้ยผมบอกเลยราคาดีมากพี่จัดเลยวันนี้พี่เชื่อผมพี่ลองเปิดใจดูราคาไม่ต้องไปแบบโอ้โหซื้อพันกว่าบาทวันนี้เนี่ยยาสระผม219 บาท hair tonic 571 บาทแล้วไบโอตินพลัสซิงของเราเนี่ย 9,000 ไมโครกรัมเหลือ650 บาทตัวนี้เหลือ390 บาทพี่เลือกจัดได้เลยตะกร้ารัวๆพี่ เลือกจัดได้เลย
แฟนตัวยงเนี่ย
ผมโสดเหรอ ผมโสดเนี่ยแสดงว่าทำไมแสดงว่าคุณหัวล้านหรือเปล่าที่โสดอ่ะ
โอ้ใช่เลย ใครจะเดา
ถ้าผมโสดจะแสดงว่าผมเนี่ย หัวล้านนะผมเถิกหรือเปล่าไม่งั้นนะถ้าคุณผมดูดีผมดกดำเหมือนผมเงี้ยพอหน้าคุณดูดีขึ้นคุณมั่นใจขึ้นคุณจะไม่โสดนะ จะมีแต่คนเข้าหามีผู้หญิงเข้าหาและคุณก็ต้องมั่นใจด้วยเวลาคุณไปจีบผู้หญิงอะคุณนึกออกไหม เวลาเราจีบผู้หญิงแล้วแบบเฮ้ยเสยซ้ายเสยขวาแต่เสยแล้วไม่ติดมือนะ ผมบอกเลยว่าผมโสดยิ่งต้องใช้ ผมโสดยิ่งต้องใช้ ถ้าผมใช้ทั้งเซ็ตผมจะมีสิทธิ์ได้คบกับเขาไหมครับ ถ้าผมใช้ทั้งเซ็ต ผมจะมีสิทธิ์ได้คบกับเขาไหมครับ ต้องดูก่อนว่า ต้องดูก่อนนะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยคือใคร เขาคนนั้นคือใคร ผมว่านะ คุณวันว่างๆเนี่ย ทักมาหลังบ้านดีกว่า <laughs> เรามาเคลียร์กันหลังบ้านดีกว่า ถ้าคุณใช้ทั้งเซ็ต ผมบอกเลยว่าคุณมีสิทธิ์ผมใช้คำว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้คบกับเขา
วันว่างๆบอกว่าคนนั้นคือลาพันเซลครับ
คุณต้องรีบเปลี่ยนยาสระผมเดี๋ยวนี้ผมว่ายาสระผมที่คุณใช้ตอนนี้มันอาจจะ ซึมเข้ารากผมคุณแล้วมีผลกระทบอะไรกับบางอย่างของคุณหรือเปล่า คุณจะบ้าเหรอคุณเป็นแฟนกับลาพันเซลเนี่ยคุณชอบลาพันเซลเหรอ เข้าใจนะคนเรามีสิทธิ์ที่จะชอบลาพันเซลได้แบบมีตัวการ์ตูนที่ชอบหรืออะไรเงี้ยแต่คุณถึงขั้นว่าคุณจะคบกับลาพันเซลนะ คุณจะคบกับลาพันเซลแล้ว บอกตรงนะตอนนี้คนขายอยากยืมผมลาพันเซลแล้วผูกคอแล้วไป <laughs> ตอนนี้ ปวดหัวมากนะ
วันว่างๆนี่หนัก
วันว่างๆแล้วหนักแล้วนะ ไอคนที่ใช้ชื่อวันว่างๆนี่เป็นเหมือนกันหมดวะ เหมือนเบิร์ดวันว่างๆเงี้ย feel เดียวกันหมดปะ อย่างงี้ พี่อะไรพี่ไม่ชอบขึ้นช่าย พี่ซื้อสักเซตได้ไหมเดี๋ยวผมลองสักท่อนให้ นี่ แลกกัน พี่ซื้อสักเซตเดี๋ยวผมลองสักท่อน จัดให้เลยคุณพี่เลือกเพลงได้ด้วย เอาเลยเพลงอะไร เลือกเพลงมาเลยเลือกเพลงมารอเลยกดซื้อแล้วเลือกเพลงมารอเลยคุณพี่ เดี๋ยวผมจัดให้ คุณพี่เพียงความทรงจำเจอไหมครับโค้ดส่วนลด เจอไหมโค้ดส่วนลด ไม่สะดวกตอนนี้ไม่เป็นไรอันนี้คุณพี่ก็ต้องรอวันผมมาไลฟ์ใหม่ซึ่งผมก็จะไม่รู้จะไลฟ์วันไหนบ้างจะได้เจอโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไหมอันนี้พี่ก็ต้องรอดุมๆกันดูนะแต่ไม่อยากให้คุณพี่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไง เพราะฉะนั้นแล้วใครกดในไลฟ์นี้ทันอยากให้กดนะจ๊ะ
เดี๋ยวให้พี่ตั้มไล่โปรส่วนลดที่แพลตฟอร์มให้เราอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
อ่ะตอนนี้ผมจะไล่โปรส่วนลดในแพลตฟอร์มนะครับ
เพราะ ครับ
คือในแพลตฟอร์มนะครับโอเค ตัวยาสระผมครับ ขวดนี้ เดิมเนี่ยปกติเนี่ยเราขายกันที่690 บาทตอนนี้รวมโปรโมชั่นในแพลตฟอร์มแล้วเนี่ย ยาสระผมและครีมนวดขวดละ391 บาทครับ ตัวนี้ครับ นี่ 4,500 ไมโครกรัมวิวเจลไบโอติน plus zinc ครับ เราตั้งราคานะครับเดิมเนี่ยเราขายกันที่690 บาทเราลดเหลือ390และลดด้วยโปรโมชั่นในแพลตฟอร์มของเราอีกเหลือ382 บาททุกคน ตัว 9,000 ไมโครกรัมครับตัวนี้ ปกติราคา 1,290 บาทวันนี้เนี่ยเราลดเหลือ650 บาทครับแต่ในแพลตฟอร์มก็ยังใจดีครับลดให้เหลือ598 บาทครับ โอ้โห
ถูกมาก กดเลยกดเลย
เลิศ เลิศเลิศเดี๋ยวเราดูก่อนนะปึ๊บ ว้า โอ้ อันนี้ตอนที่ผมบอกเหลือ750ตอนนี้ครับในแพลตฟอร์มเขาลดให้690 บาทเร็ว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  เฮ้ยหน้าตะกร้าจะเป็นอย่างนี้แล้วคุณพี่ก็เลือกเอาเลยว่าคุณพี่จะยังไงนะครับ ส่วน hair tonic กับ ยาสระผม มันจะอยู่นี่ตะกร้า3คุณพี่เห็นไหมกดเข้าไปนี่ ปึ๊บนี่ก็จะขึ้นมา แล้วคุณพี่กดเพิ่มลงในตะกร้า เดี๋ยวนะ กดเพิ่มลงในรถเข็นนี่ก็จะเป็นหน้านี้ให้คุณพี่เลือก คุณพี่ก็เลือกเอาเลย นะครับวันนี้ราคาดีมากๆบอกเลยราคาดีมากๆใครมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะนะครับ ผม หม่อมน้อยหม่อมบางบวชแล้วไม่กลับ สระผมแล้วผมไปดกที่ท่อนอนตื่นขึ้นมาผมดกที่หมอนผมบอกเลยว่าตัวนี้จบปัญหาจบปัญหานะครับซื้อเลยวันนี้ในไลฟ์นี้เท่านั้นราคาดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่นะตรงนี้ครับ ยาสระผมของเรานะครับผมตอนนี้เนี่ยดูล่าสุด391 บาท ครีมนวดก็เช่นกันนะครับรวมไปถึง hair tonic ตัวนี้ hair tonic เหลือ690 บาทนะครับราคาที่ TikTok ให้ล่าสุด แล้วก็ 9,000 ไมโครกรัมนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือ580 กว่าบาทที่ผมดูตะกร้าล่าสุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ 4,500 ไมโครกรัมเหลือ382 บาทครับผม เซลล์มวยผมอยู่ไงคืออาจจะมาไม่ทันไลฟ์ถ้าคุณลาวันเซลไม่ทันนะครับผมบอกเลยว่า ซื้อได้ ยังซื้อได้แต่ราคานี้ไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่แล้วครับ ราคานี้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นของเนี่ยเรายังมีขายเรายังมีให้คุณได้ซื้อได้อุดหนุนกันอยู่แล้วแต่ว่าราคาโปรดีๆแบบนี้มันเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นอันนี้ขอโทษคุณลาพันเซลด้วยนะครับ
ใช่ครับ และอีกไม่กี่นาทีเราก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ
เนี่ยนาทีสุดท้ายใครที่ใส่ตะกร้าไว้ผมขอย้ำนะ ถ้าหลุดจากไลฟ์นี้ไปราคาไม่ใช่แบบนี้นะเท่าหนึ่งเลยนะทุกคน เธอรีบเลย15คนตรงนี้ อย่ามัวลังเลนี่คือราคาเปิดใจสำหรับคนไม่เคยใช้ก็เปิดใจเถอะครับปกติมันเป็นปกติอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ราคายาสระผมทั่วไปก็ราคานี้ จริงๆยาสระผมครีมนวดดีๆนะแบบดีๆมีคุณภาพก็ราคานี้ อุ๊ย คุณพี่ขอบคุณหมวกกันน็อกครับ อุ๊ย อุ๊ย คือเห็นรถล้มล่าสุดอะสิหมวกกันน็อกมาเต็มใบเลยอะ คือไม่อยากให้เป็นอย่างนี้แล้วใช่ป่ะเข้าใจ มีมอไซค์ไหมในนี้ <laughs> ไม่เอามีรถยนต์ไหมในนี้มีรถยนต์ไหมขอเป็นรถยนต์ได้ไหม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของขวัญและก็ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณที่เชื่อใจคนที่เขาเดี๋ยวดูแลผมดีๆแล้วเขาจะพูด นึกว่าลาพันเซลเห็นเขาแซวกันอย่างนั้นแต่ยังไม่เคยเห็นหน้าลาพันเซลจริงๆ ขอ search หน่อยสิวะ ขอ search หน่อยสิ ขอ search หน่อยอยากเห็นหน้าลาพันเซล ขอ search หน่อย ลาพันเซล ลาพัน
ลาพันเซลบอกติดตามพี่ตั้มมาตั้งแต่สมัย AF แล้วครับ
อะไรนะ
ติดตามพี่ตั้มมาตั้งแต่สมัย AF
เดี๋ยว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 
โถลาพันเซลติดตามมาตั้งแต่สมัย AF ใช่ไหมโถ ผมก็ติดตามลาพันเซลมาตั้งแต่เล่นไอเนี่ย Frozen ใช่ไหมล่ะ ก็ดูอยู่ใช่ไหมที่ร้อง Let It Go ไหมล่ะ ก็ดูอยู่ลาพันเซล <coughs> อุ้ย โหลาพันอ๋อหน้าตาเธอเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห นอนบนเส้นผมเลยเหรอ ลาพันเซลนอนบนเส้นผมเลยเหรอ เดินเลยสะดุดผมแต่ยืนงงไม่มองทางเลยนะ อ๋อคุณลาพันเซล เธอลองไหมเอางี้นะ ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะ ผมกำลังหาพรีเซนเตอร์คนหนึ่งผมรับพรีเซนเตอร์เลย ผมรับ อีก2 ปีข้างหน้ารับพรีเซนเตอร์วิวเจล ใช้วิวเจลแล้วไว้ผมยาวเท่าลาพันเซลผมรับเป็นพรีเซนเตอร์เลยอีก2 ปีข้างหน้า ผมขอรับสมัคร1คนมา เป็นพรีเซนเตอร์ให้ผม ไก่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 
มีครับ
มันจะมีไหมวะคนไว้ผมยาวแบบลาพันเซลอะ
มีผมเคยเจอ
hair tonic นะครับเหลือตอนนี้ TikTok ก็ลดให้ด้วยเหลือ690 บาทนะลงไลฟ์ไม่มีราคานี้แล้วเพราะฉะนั้นรีบกดนะครับและรีบชำระเลยนะครับส่วนตัวนี้ครับ วิวเจลไบโอติน plus zinc ครับ 9,000 ไมโครกรัม วันนี้เหลือ690ซึ่ง TikTok วันนี้เขาให้เหลือ580แล้วมั้งล่าสุด
ตอนนี้เหลือ470แล้วครับ
เหลือ470 โอ้ยรีบกดรีบกดรีบกด
โอ้ สุดยอดมาก
เหลือ470แล้วนะครับผมส่วนตัวนี้ครับ 4,500 มิโครกรัมเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้ใน TikTok ให้
ตอนนี้382
382 บาทครับรีบกดเลยรีบกดเลยโอ้ยเข้ามาแล้วต้องกดเลยนะเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วผมให้โอกาสแค่เพียง30วิสุดท้ายทันไหม เข้าแอปธนาคารทันไหม30วิสุดท้าย เนี่ยคุณลินเนี่ยกำลังดูสินค้าอยู่นะคุณลินผมรอคุณลินถ้าคุณลินซื้อเสร็จปั๊บผมลงไลฟ์แล้ว ผมรอคุณลินก่อน
คุณวันว่างๆบอกว่าตอนนี้ลาพันเซลติดภารกิจที่หมู่บ้านบางระจันอยู่ครับ
มั่วชิบหายลาพันเซลว่า ลาพันเซลไปมั่วไปมั่วไปหมดระวังเส้นผมลาพันเซลไปพันกำหนดในท้องเหม็นนะ คุณจะไปบ้านบางระจันทำไม คุณลาพันเซลกลับมาก่อน กลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปบ้านบางระจัน วันหลังนะคุณลาพันเซลนะผมไลฟ์นะผมจะรีบไลน์หาคุณลาพันเซลมีคุณลาพันเซลผมไม่เหงา ผมว่าตรงนะผมไม่เหงาผมเหมือนมีเพื่อนอ่ะ แล้วฝากไปแชร์ชาวหมู่บ้านบางระจันด้วยนะ ว่าให้เขาใช้วิวเจลใช้ให้เขาซื้อเนี่ย วิวเจลไบโอตินพัสซิงค์เนี่ยไปกินกันนะ เข้าใจไหมเนี่ยกูเริ่มหลอนไปตามคุณวันว่างๆแล้วเนี่ย เริ่มคุยกับการ์ตูนแล้ว <coughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับเฮ้ยมีคนติดตามเยอะด้วย นะครับขอบคุณมากๆคุณเมื่อกี้คุณอะไรนะคุณลินซื้อเสร็จยัง
คุณลินครับ
คุณลินซื้อเสร็จยังผมจะลงไลฟ์แล้วนะถ้าลงไลฟ์ก็คือไม่ได้ราคานี้แล้วนะครับ
เรา นับถอยหลังเลยไหมครับ
โอเคผมนับถอยหลังกันแล้วนะ
10 วิ
10 วิสุดท้ายครับเดี๋ยวบอกให้ครับชาวอโยธยาสนใจอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะผลิตอาหารเสริมตัวหนึ่งไว้บำรุงคุณวันว่างๆนิดนึงให้ช่วยแบบว่ากลับมาอยู่กับปัจจุบันกับเราก่อน นะฮะ
คุณลินมีคำถามครับพี่เมย์ วิวเยลนี่กินใช่ไหม
โอเค สำหรับคุณลินนะก่อนลงไลฟ์ คุณลินอาจจะไม่ได้เข้ามาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นตัวนี้ตัวกินครับ นี่ครับ สองตัวนี้ครับวิวเจลไบโอตินพลัสซิงนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องการดูแลเส้นผมดูแลรากผมจากข้างในคือเป็นตัวทานเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีส่วนผสมของสารเคมีหรือยาใดๆทั้งสิ้นสองตัวนี้ไมโครกรัมต่างกันเพราะว่าตัว 9,000 ไมโครกรัมจะเข้มข้นกว่าสำหรับพี่ที่มีปัญหาหนักนะครับผมแล้วก็ทานได้2เดือนนะครับตัวนี้นะครับราคาตอนนี้เนี่ยใน TikTok เนี่ยเขาให้เหลืออยู่ที่580 บาท ซึ่งเดิมเนี่ยเราขายกันที่ 1,290 ดังนั้นตัวนี้คือตัวทานตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวที่สระและก็บำรุงนะครับผม สระและนวดด้วยครีมนวด เช็ดผมให้แห้งๆหมาดๆและฉีด hair tonic จะลงไลฟ์แล้วนะครับ
ห้า
สี่
3
สอง หนึ่ง
bye bye โหเรียกว่าซื้อกันในนาทีสุดท้ายจริงๆนี่ยังกดซื้อกันเลยตั้งนานไม่ซื้อ ตั้งนานนะคุณพี่ ซื้อกันในนาทีสุดท้ายจริงๆส่งด้วยจ้าราชบุรี คุณพี่เราฟรีส่งเราฟรีค่าจัดส่งนะ
ฟรีค่าจัดส่งไม่มีบวกปลายทางครับ
ไม่มีบวกปลายทางนะครับผมลงไลฟ์จริงๆแล้วนะ เจอกันไลฟ์หน้าแล้วกันคุณพี่น่าจะได้โปรโมชั่นแต่ผมยังไม่รู้ว่าวันไหนนะเดี๋ยวรอดูติดตามทางเพจ ติดตามทางเพจเอาไว้กดตามเพจเอาไว้นะครับผมจะมาไลฟ์อีกเมื่อไหร่จะได้ราคาดีๆแบบนี้อีกเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนละจ้าสวัสดีครับ
ครับ